สวัสดีทุกคน นี่คือคุณหมอชลธิศ ดูเผินๆก็เหมือนหมอศัลย์ทั่วไป แต่รู้ไหม หมอชลธิศเป็นถึงนายกสมาคมศัลยกรรมแห่งอาเซียนเลยนะ เห็นแบบนี้บรรยายสอนมาแล้วทั่วโลกนะจ๊ะ มาเก๊า ญี่ปุ่น ฮ่องกง ฝรั่งเศส เกาหลี โอ้ยไม่รู้พูดวันนี้จะหมดไหม เนี่ย ย้อนไป 40 ปีที่แล้ว และส่วนเนี่ย ลูกชายเขา เผื่อใครยังไม่รู้ เป็นไง หล่อปะล่ะ คุณหมอเป็นผู้คิดค้นเทคนิคการทำตาสองชั้นแบบกรีดสั้น และยังเขียนหนังสือต้นตำรับการทำตาสองชั้น Less is more แต่ถ้าพวกเธออยากหน้าเด็ก ดึงหน้าตึงยกกระชับ เนี่ยฝีมือคุณหมอ นี่แค่เคสตัวอย่างนะเธอ เป๊ะปังกันทุกคนเลย เห็นคุณหมออายุขนาดนี้แล้ว งานอดิเรกนี่บอกเลย 1 2 3 4 ไหนจะขี่ม้า ขับเครื่องบิน ขับรถวิบาก วิ่งอาทิตย์ละ 5-6 วัน เอาแรงมาจากไหนก่อน ใครจะไปเชื่อว่าอาจารย์จะแข็งแรงขนาดนี้ วิ่งเสร็จยังมีคิวไปผ่าตัดต่ออีก คุณหมอคิวทองจริงๆ สุดท้ายแค่อยากจะบอกว่าทำบุญสวยชาติหน้า ทำหน้าสวยชาตินี้ ไม่ต้องไปถึงเกาหลี มาที่ธีรพรคลินิก แล้วเจอกันนะจ๊ะ